สวัสดีครับผมเด็กชายชโยดม ดวงปิ่นคำครับ ชื่อเล่นชื่อออโต้ครับ เลขประจำตัวสอบของออโต้ 6511010100357ครับออโต้เกิดวันที่3 มกราคม พ.ศ. 2559 ครับ ตอนนี้ออโต้อายุ5 ปี 8 เดือนครับ ปัจจุบันออโต้เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสาลิน อยู่ชั้นอนุบาล3ครับ คุณครูประจำชั้นของออโต้คุณครูตุ่นและ teacher ดอลลี่ครับ บ้านออโต้อยู่ที่พระราม 5จังหวัดนนทบุรีครับ ครอบครัวออโต้มีทั้งหมด4คนมีคุณพ่ออมรคุณแม่น้ำตาลออโต้แล้วก็น้องสาวชื่อว่าน้องอะตอมครับ ความสามารถพิเศษของออโต้ออโต้สามารถว่ายน้ำและเต้นได้ครับวันนี้ก็จะมาเต้นโชว์ครับ สวัสดีครับออโต้จะแนะนำครอบครัวของออโต้ครับคุณพ่อ คุณแม่และนี่น้องสาวออโต้ครับ สวัสดีค่ะหนูน้องอะตอมค่ะ
ก็สวัสดีครับอีกทีครับ รู้จักครอบครัวของเราไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะนำเสนอเรื่องความประทับใจครับ คุณพ่อก็จะเป็นคนเล่าส่วนนี้นะครับ ความประทับใจก็มีหลาย ๆ อย่างครับ แต่วันนี้ที่เราจะนำเสนอก็คือความประทับใจที่เห็นลูกชาย
สอนหนังสือ
ได้สอนหนังสือ ลูกสาวคนเล็ก ซึ่งเขาอยู่อ.3 กับอ.2 นะครับ ก็เริ่มเรียนภาษาไทย ครั้งหนึ่งเราก็วุ่นวายกันมากในเรื่องของทำงานครับ
ค่ะ
work from home ก็เลยต้องรีบเคลียร์งาน ลูกสาวอยากอ่านหนังสือก็พยายามสะกด ก็ยังอ่านไม่ค่อยเก่ง อยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงที่น้องเขาคุยกันนะครับก็คือพี่ชายเขาก็ไปช่วยน้อง อ่านหนังสือสะกดคำซึ่งก็ทำให้เราอมยิ้มได้ครับรู้สึกหายเหนื่อยจากการทำงานก็รู้สึกเห็นความรักที่ น้องกับพี่เขามีให้กันนะครับ
ค่ะก็จะมี moment ที่แบบว่าน้องเขาอ่านข้ามบรรทัดเนาะแล้วก็เขาจับนิ้วน้องเขาอะไปชี้ให้ถูกบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราเห็นแล้วเฮ้ยมันน่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะลูก
น้อง น้องชอบไหมที่เวลาพี่โต้ชอบสอนหนังสือให้น้องชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ชอบครับก็นี่ก็เป็นความประทับใจของเราครับ ส่วนเรื่องการเลี้ยงดูก็จะให้คุณแม่เป็นตัวหลักในการนำเสนอเรื่องการเลี้ยงดูครับ
ค่ะในส่วนของแนวทางการเลี้ยงดูเด็กๆนะคะในขณะที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือต้องบอกว่าครอบครัวเราเนี่ยเราเลี้ยงดูกันเองนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็ เราเน้นการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือแม้กระทั่ง ไลฟ์สไตล์นะคะเราจะเน้นเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะการพูดความจริง การมีสัมมาคารวะแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือตัวเองอันนี้สำคัญค่ะในส่วนของการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็ต้องบอกว่า ตัวน้องออโต้เองเนี่ยก็สามารถรับผิดชอบหน้าที่แล้วก็ช่วยเหลือตนเองได้ตามวัยอันสมควรของเขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำแปรงฟันสระผมแต่งตัวเองนะคะหรือการทานอาหารแล้วก็การทำการบ้านค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นพัฒนาการที่คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยภูมิใจในตัวเขาอะนะคะ
ก็ รู้สึกประทับใจครับเรื่องพัฒนาการ สุดท้ายคือเรื่องความคาดหวังนะครับที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล จะให้กับลูกของเรานะครับคุณแม่เรื่องหลักๆเลยก็คือเรื่องการศึกษาครับถ้าคาดหวังว่าลูกจะได้รับการศึกษา
ค่ะ เป็นคุณภาพการศึกษานะคะ
ใช่ครับคุณภาพการศึกษาที่ดีเยี่ยมีเยี่ยมจากโรงเรียนและสถาบัน
ที่ด ค่ะ
โดยมีครูคณาจารย์ที่ดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของสังคมครับก็มั่นใจว่าลูกจะได้รับสังคมที่ดีเพื่อนๆที่ดี ทำให้เขาเนี่ย สนุกที่จะไปโรงเรียนและไม่กลัวที่จะไปโรงเรียนนะครับไม่เบื่อหน่ายครับ
ไม่เบื่อหน่ายกับการไปโรงเรียนนะคะ
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยอันนี้ก็สำคัญมากนะครับซึ่งไม่ว่าจะครอบครัวเราหรือครอบครัวอื่นนะครับก็อยากให้ลูกหลานเนี่ย
ค่ะ
เมื่อห่างจากอ้อมอกไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มีความปลอดภัยเราก็ได้ไว้วางใจครับซึ่งก็คิดว่า ครูคณาจารย์จะมอบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้ของลูกเราได้ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็หวังว่านะครับเมื่อลูกสำเร็จการศึกษาที่นี่นะคุณแม่ก็จะได้รับความรู้และสังคมที่ดีเอาไปต่อยอดในการที่จะศึกษาในระดับที่สูงขึ้นหรือใช้ชีวิตนอกรั้วโรงเรียนครับโดยการนำความรู้และสังคมที่ดีไปใช้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า เซ็นทะเบียนไม่รับ ลูกชายเราไว้ในอ้อมกอดนะครับ ก็ ยังไงก็หวังลึกๆนะครับคุณแม่เนาะว่าลูกเราจะได้เป็นศิษย์รุ่นต่อไปของสถาบันนี้ครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
เด็กๆ สวัสดีครับก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย